พูดเลย
ครับ
ถ้าก่อนข่อยจ่อยๆ เดี๋ยวข่อยขึ้นได้เลย
อ้วน
ซุมื้อนี้อ้วนแล้วดิ
เอาถุงมา
เอาต้องเอาถุงให้ตาวิทย์หน่อยลูก
เออ ถุงมาหน่อยลูก ขามหวานเลย
ไป ตาวิทย์ เดินมาได้ไหม
โอ้ มันโคตรเปิดออก เอาตัว ส้มบ่ล่ะ โตกินมันกันนะ
โตเปลี่ยนไปยังไงรสชาติ
หวานไหม
กินดูดิ
หวานไหม
รสชาติเป็นยังไง
ส้ม
หวาน โอเค
ดูตาเอา
เออ อร่อย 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 บัตเตอร์บอกอร่อย มันต้องบ่ายข้าวเนาะ ข้าวฮ้อนๆ บ่ายข้าวแซ่บเด้
ตาวิทย์ทำอะไรป้าโตดูสิ
จังมาเกิดอยู่นี่ ขามหวาน
เกิดอยู่นอกเขตเทศบาลนี่ นอกเสาไฟ
มันเป็นของเขาหมด
นี่นะเป็นชมพู่พันธุ์ดิบ
แม่น แม่น
เอาไปกับเก็บทุกคน
น้ำ
อู้ บ่สุกกับพี่เด้อ
แม่น หาหน่วยเฮิมกินเนี่ย แอะ กินไม่ได้อะไรนะลูก เก็บอะไร
โพดขายบ่ คัก ก็มีบักขามหวาน
ไม่เอาไป ต้น เออ รถมา เข้ามา เข้ามาข้างใน รถวิ่ง รถวิ่ง
เอา
เรามายืนตรงนี้ เรามายืนตรงนี้
มาโตถุงให้ตาวิทย์
แล้วมันหลัก
เออ เชียร์
มันสิตายหลายเทื่อนี่ต้น
ไอ้เชียร์มาแล้ว ไอ้เชียร์มาแล้ว เอ้า ใครมา
ครับ
พ่อมาจากไหน พ่อไปไหนมา ฮะ พ่อไปไหนมา ถาม
ตัดหลายเทื่อแล้ว ป้า
ไปตลาด พ่อไปตลาด พ่อไปตลาดมาเนี่ย
ผมก็